<laughs> น้องตื่นเช้าจังเลย
ตื่นเช้าทุกวันน้องตื่นเช้าทุกวัน
ครับ ตื่นเช้าทุกวันไปไหมไปสวนไหม
ไปถอยน้ำ
ไปสวนไปเล่นน้ำไหม
ไปน้ำ
ไปเล่นน้ำไปหาพี่ซันไหมเมื่อวานได้เจอพี่ซันไหม
พี่สันเอาอะไรมาให้นะเมื่อวาน
เมื่อวานก็เจอเหรอ
แป
พี่สันเอาแนวใหม่ให้นอน
เมื่อวานเอาอะไรมาเอาปลามาเหรอ
เอาปลามา
เอาปลามาให้น้องเพชรดู เหรอคะ
น้องเพชรก็ทำไม่เป็นเหมือนพี่จัน
ไก่กินขนม
ขนมมีขนมด้วย
มีขนมปลาด้วย
ขนมปลาด้วยมีปลาด้วยมีขนมด้วย น้องเพชรจ๋านี่เห็นไหม
มีช่วยด้วย
ฮะ
มีช่วย
กล้วย
ด้วย
มีอะไรอีก พี่ซันเอาอะไรมาให้บ้าง
ไอติม
ปลา
ปลา
มีไอติมมาตอนเย็นๆ
ไม่เห็น
ย่าถือมาไง
เอาอีกวันก่อน
ไม่พอแล้ว
<laughs>
เอ้า มาแล้วจ้ะเอ๊ะ
เอา
อะไรยิ้ม
มาทักทายคุณย่าคุณยายในไลฟ์สดหน่อยครับของแม่ไล่ได้แล้วมันมาเห็นเมื่อวาน
หนึ่งสองดอกไม้ให้พ่อค่ะ
ขอบคุณครับ
เอาไหนไหนไหน ไหนไหน
สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อนลูก
สวัสดีค่ะสวัสดีเหรอลูก
สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีหน่อยค่ะ
สวัสดี
รู้ได้ไงมีดอกไม้ด้วยน่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะน้องเพชรสวัสดีละเอาหนูสวัสดีหน่อย
ยิ้มยิ้ม
โอ้หัวจะตื่น
บนหัวกระตื่นบนท่านได้จนเหยียดข้านแล้วมัน
โอ้ โอ้ย
จูนใส่เวลาจูนที่พี่น้องก็ติดอันนั้น
เดี๋ยวยายเอานี่
อ่ะดอกไม้ใคร
เห็น
กินยังอีหล่ะกินยัง
กินอะไร
กินปิ้งหมูไหมน้องพลอย
กินหมูปิ้งไหมลูก กินหมูปิ้งไหม กินไหมคะ
นี่ไงกินไหม
กินไหม กุ้งไหม
กินไหมย่าให้เนี่ย
กุ้ง
ดูยายเอานี่ออกมันมีหนามยายเอาหนามออกให้นะ
เนี่ยเอา
ไปเลยยุ่งกัดแก้มลูกเลยแดงค่อยๆอยู่
อู้หนามมันใหญ่มากเลย เดี๋ยวหนูวิ่งเดี๋ยวมันจะ
ยืนดีๆลูก
ปักขาหนู
พ่อ
ครับ
พ่อจะกิน
ไปเก็บขยะ
พ่ออยาก
เก็บขยะช่วยยาย
น้องเด็ก
แอมทำไร
น้องเพชรเก็บขยะ
แอนทำลาย
ใบไม้เรา หนุนเนี่ย
ดูคนสวยจากสกอตแลนด์ครับผม
หมาเหรอ หวยเหรอ หวยเหรอหวยเหรอ
อะไร
หมาไหนอะลูก
หมาไหนอ๋อหมาน้อย
มา แล้ว
ฝนก็ตกกับมีหมองอยู่ขันฝนตกกะ
ครับ
เดี๋ยว ดูว่า
Yes.
เปียก <laughs> เปียกอยู่บ่ได้
มันจืน มันจืน
หมาหมาหมา หมาเข้าไปแล้ว
มาเข้าไปแล้ว
หมา
เมื่อวานใครร้องไห้กับแม่
ดาบไม่ออก
เมื่อวานใครร้องไห้กับแม่แอน
พี่พลอยเห็นไหนร้องไห้ตามแม่
เอาน้องเพชรกวาด
ใครร้องไห้กับแม่จ๋า
กวาดมา
แม่ตื่นหรือยัง
ไม่ไม่
แม่ตื่นหรือยัง ไปดูไหม ไปไหม
รู้บ้างไหม
ไปกวาดบ้านไหม
เออ
กวาดบ้านช่วยไหม
เอาช่วยกันช่วยกันลูกคนหนึ่งกวาดคนหนึ่งเก็บครับ
เก็บข้าวเก็บข้าวเออ เก็บมือเดียวเก็บมือเดียวของเขาเนี่ยเอ้า
คนหนึ่งกวาดคนหนึ่งเก็บ
เก็บเข้าไป จะเลี้ยวง่ายเนาะ
พูดแล้วแม่
จะเลี้ยวง่ายเนาะจะเลี้ยวง่ายเนาะ จะเลี้ยวง่ายเนาะ
สองมือตะลูก
แต่แล้วไงเนาะ
เลี้ยวง่าย
นั่นใบไม้ นั่นเอามาใส่ขยะ
มุมเขียวๆเล็กๆของบ้านนะครับ
สวมหย่อมสวมหย่อมเรา
ไปเอามาใส่ขยะนะคะ
แต่ก่อนมันเป็นมิตรโตบ้านบ่ได้ต่อเติมแล้วก็ บ่ได้ แล้วก็ปลูกก็มีปลูกหญ้าแบบสวนที่โครงการเพิ่นแถมมานะครับ ก็คิดว่าสิบ่ต่อเติมเอาบ้านแบบโล่งๆ แต่พ่อ มีลูกก็เลยต่อเติมเฮ็ดหม่องอยู่เพิ่มขึ้น
ไว้นะ
นะฮะก็เลยมีที่อยู่ กว้างขึ้นนะครับ
จะเอาหมูอ่ะ
ตรงนี้ก็ทำเป็นห้องนอนของคนงานนะฮะพี่จวงพี่ลันแล้วก็แม่นมอาร์ต
เดี๋ยว
นอนอยู่ข้างล่าง บริเวณนี้ก็เป็นที่อยู่
พ่อจ๋าพ่อ
ครับ
ร้อยสิบ
เก็บขยะหนูเก็บขยะใช่ไหม เก็บขยะช่วยยายครับ
เอาค่ะ เก็บเลยค่ะ
เก็
เอาถังมาใส่นะ
บขยะ โอเค นู่น เก็บขยะเลยแล้วก็ล้างมือด้วยนะเก็บแล้วล้างมือด้วยครับ
พี่พลอยเอาถังมา
บ้านอยู่ตรงริมพอดีครับผม บ้านอยู่ตรงริมพอดีก็เงียบสงบ เพื่อนบ้านก็ดีครับ <laughs> เอาคนหนึ่งถือคนหนึ่งเก็บ ไป เอา ไม่เอาหินไม่เอาหินเอาแต่ใบไม้ลูก
นะไม่เอาหิน
เอาออกเอาหินออกมา เอานั่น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  จอมยุทธแล้ว ออกฤทธิ์แล้วได้บ้าง
จอมยุทธออกฤทธิ์แล้ว ขอบคุณนะคะ
ไหน
ไว้แล้วมัน
เจ็บ
หาปุ๊บก็ไปเอากันไก่มามันแดดมันจะได้ส่อง แดดจะได้ส่องผ้า
พ่อจ๋า
ครับ
ยินใจ
หืม
ใหญ่
หินก้อนหิน
ถึง
ครับ
ว่า
ชุดสีชมพูน้องเพชรนะครับสีม่วงน้องพลอย ใครชื่อเพชรยกมือขึ้น ใครชื่อเพชรยกมือขึ้น โอเคใครชื่อพลอยยกมือขึ้น รู้ชื่อตัวเองแล้ว
แจมน้องเพชรกดบ้าน
น้องเพชรกวาดบ้านหน่อยโอ้โหน้องเพชรจะกวาดบ้านหน่อย
น้องเพชรอยากกวาดอ๋อ น้องเพชรอยากกวาดบ้าน
ได้ค่ะ
ว่าเก็บ
โอ้พลอยเก็บนะน้องเพชรกวาดนะ พี่พลอยกวาดมาพี่ กวาดเขามาพี่ก็ได้ กวาดออกมา กวาดออกมาอย่างเงี้ยมาอย่างเงี้ย เออ ชนกัน
กด
กวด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  กวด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  สวัสดีตอนเช้า
ต้นไม้
มีต้นไม้
แม่นอนครับครับ พ่อนอนหนูไกวเปนะ พ่อจะนอนนะ
ตามนั้น
อึ๊บ โอเค
กวาด
น้องพลอยมาครับไอ้น้องเพชรมา
กวาดก่อนนอนเนี่ยพ่อหลับนะ
เดี๋ยวนะเร็ว
พ่อกินนมไหมไปหานมไหมพ่อกินนะ
ไป ไปตรงนี้โอเค
เอ๊ะ
มานี่
เครื่องบินมาแล้ว พ่อหลับตานะเครื่องบินมาแล้วนะพ่อ พ่อกลัวไหม พ่อหลับนะ
ไหนเครื่องบินดูเครื่องบินด้วย โอ้อากาศดีจังเลยวันนี้ อากาศดีมากเลย